ออกมาสู่ โลกแห่งความร้อนกันต่อ นี่ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปกับ mario และลุยจิ นี่ต้องต่อแถวนะ ต่อแถวต่อแถว นี่ ต่อแถวถ่ายรูปกับ mario ลุยจิ นี่ตรงนี้ ต่อแถวถ่ายรูปกับ mario และลุยจิ นี่ ถ่ายเสร็จก็
自撮りがとってもしやすくなりますよ。ぜひ撮ってあげてください。
ถ่ายเสร็จก็มาซื้อรูปตรงนี้ เขาใช้กล้องของเขาถ่ายให้ ถ่ายรูปกับ mario และลุยจิ คนต่อแถวถ่ายเยอะนะ เอาจริง ไม่ใช่เล่นๆ คิโนพิโนก็อยู่นี่
こんにちは。来てくれたの？おいでおいで、こっちおいで。この白いの。
แต่คิโนพิโนนี่คนถ่ายด้วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คนจะถ่ายกับ mario และลุยจิ นี่ ดูเหงาเนอะ เอา น่ารักดิ นี่ mario ลุยจิจะได้รับความนิยมสูงกว่า อยู่ตรงนี้ คนต่อแถวยังยาว เราจะไม่สู้แล้วกัน อากาศมันร้อน นี่เมื่อกี้ที่เรามากินข้าวในนี้ คิโนพิโนคาเฟ่ หมดละ ดูดิ คนเต็มละ ดีเรามากินแต่เช้า คงต้องเล่นเครื่องเล่นแล้วล่ะ ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรทำละ โซนมันไม่ได้ใหญ่มากไง เดินนิดเดียวมันก็หมดละ แต่ถ้าเดินแบบ ถ่ายรูปเรื่อยๆอาจจะ take time กว่านี้ ดูเวลาเครื่องเล่นก่อน อันนี้ห้าสิบห้านาที อันนี้คือ โยชิแอดเวนเจอร์ ร้อน โคตรร้อน เดี๋ยวขอไปต่อแถวเล่นเครื่องเล่นก่อนแล้วกัน น่าจะถ่ายไม่ได้ ถ้ามีเวลาจะมาเล่าให้ฟัง ว่ามันเป็นยังไง เริ่มด้วยนี่ก่อนเลย โยชิแอดเวนเจอร์ ลุย ไป หนักแล้วกู เราจะต้อง กดไข่ กดอันนี้ จะกดตอนไหนอะ เฮ้ย เออใช้ได้ แสบตาว่ะ มองไม่เห็นสิ่งใด สวัสดี Nintendo World จากมุมของ โยชิ เอ้ย นกยักษ์ เฮ้ย ให้ให้ กดไข่เร็ว โอ้ย ไข่เขียว นี่ไงไข่เขียว ไข่เขียว ขอไข่เขียว เมื่อกี้เจอไข่เขียวก็ต้องกดไข่เขียว ก็คือกดอันนี้ ให้กดอีกเหรอ เฮ้ย ขี่โยชิ มาเจอโยชิ ให้ให้เฮ้ย ไข่ฟ้า ไข่ฟ้า กดเร็ว แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ก็แค่นี้เองเหรอ เจอไข่อันไหน ก็กดอันนั้นแค่นั้นเลยเหรอ เดี๋ยวแต่ไข่แดงตอนนี้ ร้อนอีกแล้ว เฮ้ย ไข่แดงนี่ไง ครบแล้ว น่ารักคนเอ๋อ ครอบครัวโยชิ เสียงเพลงแห่งชัยชนะ โหร้อนมากอะ โทรศัพท์ร้อนเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ แดดแรงสุดๆ ให้ให้ อ๋อจบละนี่ เข้าบ้านละ เรียบร้อย เล่นโยชิเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นเนี่ยเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู ในอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆนี่ก็คือเล่นอันนี้เลย ก็คือชมวิว ชมวิวไปเรื่อยๆ ถ้าอากาศไม่ร้อนมันคงดีกว่านี้ ชมวิวชมวิว เดี๋ยวจะลองอันนี้บ้าง Mario Kart ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกัน โคตรร้อนเลยวันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยงครึ่ง นี่ Mario Kart เรามาคนเดียววันนี้ก็รอประมาณสี่สิบห้านาที จัดไป ลุย Mario Kart กันต่อ มาแล้วครับ Mario Kart ลืมชื่อตัวนี้ว่ะ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ นี่ ลุยลุยลุย เฮ้ย Mario Kart ดีจัดเลยว่ะ โห ประทับใจ เป็นแบบให้เรา ใส่แว่นคล้ายๆ วี อาร์ แล้วก็ขับรถขับรถ Mario Kart เก็บคะแนน ยิงเต่ายิงเห็ดไปเรื่อยๆ สุดยอดอ่ะอันนี้นี่ โคตรเจ๋ง ดีจริง ควรค่าแก่การมาเล่น คุ้มค่าตั๋ว เก็บคะแนนของไอ้ที่ Power Up Band ได้ด้วยนะ นี่นี่นี่ อันนี้มันเป็นตารางคะแนน สามารถมาดูได้แต่จริงๆก็ดูในแอปพลิเคชันได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากเห็นชื่อเราเท่ๆก็ มากดดูที่ตารางคะแนนอันนี้ได้ โคตรเจ๋ง อันนี้อันนี้เป็นมินิเกม มินิเกมที่ต้องใช้ Power Up Band เล่น โอ้คนต่อเล่นเยอะมากเลย แต่มันร้อนอ่ะ มันร้อนอ่ะมันร้อนอ่ะ มันไม่ร้อนเราจะสู้ กลายเป็นรู้สึกว่าพออากาศอย่างนี้ ไปต่อคิวเล่น Mario Kart จะดูคุ้มสุด ได้ป่าวะเล่น Mario Kart สองรอบในหนึ่งวัน แต่เราก็ว่างนี่ ว่างถึงเย็น ไม่อยากออกเลยอุตส่าห์เข้ามาได้ เข้ามาทีต้องอยู่ให้คุ้ม คนก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ยังไงเข้ามาแล้วก็อยู่ยาวๆ ดูความยิ่งใหญ่ สุดยอดไหม แสบตา แสบตาแดดร้อน อาย ร้อน ร้อนโคตร แต่นี่เราก็เดินเล่นจนครบทุกโซนแล้วจริงๆวะ เหลือพวกมินิเกมนี่แหละ แต่มินิเกมพอมันต่อแถว outdoor แล้วแดดอย่างเงี้ย ไม่ไหวว่ะ ถ้าต่อแถว indoor เหมือน Mario Kart เนี่ยยังพอได้ เล่นอีกสักรอบดีไหม ปั๊มเหรียญปั๊มเหรียญใน Mario Kart ดีไหม มันเป็น indoor อ่ะมันเลยมีกำลังใจในการต่อคิวหน่อยมันแอร์เย็น อันนี้ไม่ค่อยมีกำลังใจเลยข้างนอกเนี่ย ที่มันมีอันนี้ด้วย เวลารอห้านาที อ๋ออันนี้คือมันต้องเก็บกุญแจ Power Up Band ให้ครบสามดอกก่อนซึ่งก็ต้องเกิดจากการเล่นมินิเกม โอ้โห เหมือนภารกิจ ถ้าทำให้คนมาต่อคิวกัน เล่นพวกมินิเกมเพราะว่า อยากมาเล่นอันนี้ซึ่งคนที่ทำได้มันยังไม่เยอะ ไง เขากำลังตรวจสอบอยู่ว่า กุญแจครบสามดอกไหมถ้าครบก็เข้าไปเล่นเครื่องเล่นนี้ได้ สุดยอด เราเหมือนจะยังไม่มีสักดอกเลย เนี่ยวันวันเรา ปล่อยแต่เนี้ย เยี่ยมจริง เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นอันนี้ก็ได้เป็นมินิเกมที่ คนไม่เยอะ ลองดูขำๆ เฮ้ย อ้ายร้อน โคตรดีโซนนี้ แต่มันคงถึงเวลา ที่เราจะต้อง ไปโซนอื่นบ้างแล้ว ไว้เจอกันใหม่ Nintendo World โหร้อนมาก วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน สำหรับโซนนี้ Nintendo World ไว้เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ Nintendo World โคตรร้อนเลย ไป เปลี่ยนโซน ค่อยเข้ามาใหม่ วันหลังวันนี้มันคงไม่มีสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินมื้อเที่ยงแล้วก็หาที่นั่งรอเวลา สำหรับ โอ้ยร้อน ร้อนโคตรร้อนโคตร สำหรับโชว์วันพีซ ตอนเย็น ไป ขอเดินก่อน ต้องเข้าร่มก่อน กล้องร้อนมากตอนนี้กลัวพัง เดี๋ยวเราไว้ว่ากัน ร้อนโว้ย